สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกท่าน วันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับพืชประเภทหัวที่ทานสดๆได้นะคะ พืชชนิดนี้เรียกว่าบัวหิมะค่ะ บัวหิมะมีรสชาติที่คล้ายกับมันแก้ว ผสมสาลี่และแห้วนะคะ และที่สำคัญบัวหิมะเต็มไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอยู่มากมายเชียวค่ะ คุณสมบัติข้อแรกของบัวหิมะก็คือ มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง จึงช่วยบำรุงผิวพรรณให้เต่งตึง และลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งได้ และบัวหิมะยังช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย ทำให้เราคงความอ่อนเยาว์และแก่ช้าลง เนื่องจากมีใยอาหารสูง จึงช่วยให้การขับถ่ายคล่องตัวมากขึ้น การที่บัวหิมะมีใยอาหารสูงนั้น จึงเหมาะที่สุดสำหรับผู้ที่กำลังควบคุมน้ำหนักนะคะ นอกจากนี้บัวหิมะยังช่วยลดไขมันในเลือด และลดน้ำตาลในเลือดได้ ลดระดับความดันโลหิต ป้องกันโรคไขมันอุดตันเส้นเลือด และโรคอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับระบบหัวใจและหลอดเลือด แต่บางคนก็มีอาการแพ้บัวหิมะได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราทานบัวหิมะใหม่ๆ อย่าเพิ่งทานเยอะนะคะ ค่อยๆทาน ค่อยๆชิมไปค่ะ หญิงมอเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนคงจะเคยกินบัวหิมะกันแล้วนะคะ แต่ถึงแม้ว่าบัวหิมะจะมีรสชาติอร่อยน่ากิน คนที่ต้องการผลทางยานั้นควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ เพราะบางทีท่านอาจจะมีโรคประจำตัวอยู่ การรับประทานบัวหิมะมากเกินไป บัวหิมะอาจทำปฏิกิริยากับภาวะสุขภาพของตัวท่านได้ เพื่อนๆจะเห็นว่าสีสันของน้องน่าทานมากใช่ไหมคะ โดยเฉพาะเวลาเราปอกเปลือกออกแล้ว เราทำเป็นชิ้นๆพอดีคำแล้วนำไปแช่ในตู้เย็น เมื่ออากาศร้อนเราก็นำมาทานนะคะ ในช่วงเวลานี้บัวหิมะจะตกกิโลกรัมละ 20 บาทถึง 35 บาทค่ะ ส่วนราคา 35 บาทนั้นจะเป็นไซส์พิเศษลูกโตๆเลยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมหามาชิมดูนะคะ แล้วเพื่อนๆจะติดใจในรสชาติของน้องค่ะ เพราะนอกจากน้องจะมีความอร่อยแล้ว น้องยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพของเราอีกด้วยค่ะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ